สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ยังเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ขนุนอยากจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการอ่านพระคัมภีร์โดยใช้สี่ขั้นตอนที่ขนุนเคยแนะนำเพื่อนๆไปนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครได้ลองไปใช้ดูบ้างแล้วได้ผลเป็นอย่างไรก็สามารถที่จะเขียนเล่าเรื่องราวของเพื่อนๆลงในการเสนอข้อเสนอแนะต่างๆได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่เข้ามาอ่านนะคะ หรือแม้แต่คนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็น่าจะได้รับประโยชน์กลับไป วันนี้นะคะมาถึงโยชูวาบทที่หนึ่งค่ะ แต่ว่าจะเป็นข้อที่สิบถึงข้อที่สิบแปดนะคะ มีสี่ขั้นตอนที่เราจะใช้ด้วยกันในวันนี้ เพื่อจะได้รับบทเรียนและกำลังใจจากพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ เรื่องราวที่ขนุนจะเล่าวันนี้จะอยู่ในข้อคิดเห็นนะคะ ที่ถูกเขียนไว้ในพระพระคริสตธรรมคัมภีร์ แต่ว่าวันนี้ขนุนจะเล่าเป็นเรื่องราวเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเวลาไปอ่านก็จะสามารถนึกภาพได้นะคะว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น สิ่งแรกนะคะที่ จะเล่าให้ฟังก็คือทบทวนก่อนเนาะว่าครั้งที่แล้วเราพูดอะไรไปบ้างนะคะ ในคลิปที่แล้วก็เล่าว่าโยชูวาเนี่ยนะคะเป็นผู้นำชนชาติอิสราเอลคนใหม่ที่มาแทนโมเสส ซึ่งโมเสสเป็นหัวหน้าเก่าแล้วก็เสียชีวิตเนื่องจากว่าแก่ชราไปนะคะ ซึ่งทำให้ โยชูวาที่เป็นผู้นำรุ่นใหม่จะต้องลุกขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่แทนนะคะ แล้วก็โยชูวาก็มีความประหม่ามีความกลัวมีความกังวลหลายอย่าง พระเจ้าก็เลยสัญญาว่า จะอยู่กับเขาแล้วก็เขาไม่ต้องกลัวในเรื่องใดๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะอยู่ในข้อที่สิบถึงข้อที่สิบแปดนะคะ เมื่อโยชูวานะคะได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ว่าพระเจ้าจะอยู่กับเขา เขาไม่ต้องกลัวในเรื่องอะไรเลย ก็ทำให้เขาลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปเรียกรองหัวหน้าในเผ่าให้มาประชุมกัน แล้วก็ไปแจ้งกับประชาชนว่าจะมีการอพยพข้ามแม่น้ำจอร์แดนเร็วๆนี้ ภายในสามวันนี้ให้ทุกคนเตรียมเสบียงอาหารเพื่อที่จะพร้อมในการที่จะอพยพ กลุ่มคนก้อนใหญ่นะคะ ให้ข้ามแม่น้ำนี้แล้วก็ไปยึดครองแผ่นดินที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ด้วยกัน หัวหน้าทั้งหมดนะคะ ก็ไปกระจายข่าวให้กับคนในเผ่าของตัวเองได้ฟังว่าอีกสามวันจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องรีบแพ็คของนะคะ เก็บของสัมภาระรวมทั้งเตรียมเสบียงอาหารเพื่อพร้อมต่อการอพยพนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนเมื่อได้ยินคำสั่งก็พร้อมนะคะ ที่จะเชื่อฟังคำสั่งของโยชูวาทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงแต่ขอให้โยชูวาพิสูจน์ให้เขาได้เห็นเท่านั้นแหละค่ะว่าพระเจ้าอยู่กับเขาและทุกๆคำสั่งนี้เป็นมาจากพระเจ้าทุกคนก็พร้อมที่จะเชื่อฟังแล้วก็จะติดตาม โยชูวาไปนะคะ เรื่องราวก็เป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ถ้าเราได้อ่านเราก็จะต้องทำการสังเกตในขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สอง นั่นก็คือเราได้สังเกตอะไรเป็นพิเศษสำหรับข้อคิดที่เราได้เห็นผ่านเรื่องที่เราได้อ่านไปหรือเปล่านะ จากเรื่องนะคะที่เล่าไปนะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็มีการประชุมกันในทีมงานใช่ไหมคะ ผู้นำก็เรียกรองหัวหน้ามาพูดคุย แล้วก็ให้ไปสั่งการนะคะ เป็นการกระจายงานทำให้งานรวดเร็วขึ้น แล้วก็พอลูกน้องได้ยินสิ่งที่หัวหน้าสั่งงาน ก็ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นได้จากเรื่องนี้ แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปมองหาค่ะว่าเราได้รับบทเรียนอะไรบ้างคะ เราสังเกตเห็นอะไรบางครั้งนะคะ ในเรื่องนี้เราอาจจะเห็นได้แตกต่างกัน แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ขนุนได้เห็นก็คือว่าการเป็นผู้นำนะคะ จะต้องมีการสื่อสารที่ดี เราเป็นผู้นำเราไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ เราจะต้องมีทีมงานที่พร้อมในการที่จะปฏิบัติงานร่วมกัน มากกว่านั้นในการที่เราเป็นผู้ตามก็ดี ก็จะต้องเชื่อฟังนะคะ ในสิ่งที่ผู้นำได้นำเสนอ ก็จะทำให้แผนการต่างๆของทีมงานหรือขององค์กรของเรามันจะ เกิดผลที่ดีนะคะ อันนี้คือบทเรียนที่เรามองเห็นจากการสังเกตเรื่องราวที่เราได้อ่านนะคะ ต่อไปก็คือสิ่งที่สี่เราจะนำบทเรียนนี้ไปใช้อย่างไรนะคะ เราจะนำบทเรียนนี้ไปใช้อย่างไรก็คือในองค์กรของเราเพื่อนๆอาจจะเป็นทั้งผู้ตามแล้วก็เป็นทั้งผู้นำ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากให้องค์กรของเราเดินหน้าไปและประสบความสำเร็จเราก็ต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เชื่อฟังหัวหน้างานนะคะ อย่าง จริงใจไม่ใช่ว่าแบบคิดแล้วก็ไปคุยลับหลังหรืออะไรแบบนั้นก็จะทำให้การปฏิบัติงานมันไม่สำเร็จรุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ทุกคนต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ การเป็นผู้นำก็ต้องเป็นผู้นำที่ดี เป็นผู้นำที่ไว้ใจได้ เป็นผู้นำที่ มีสติปัญญา มีความเข้าใจใน การที่จะนำทิศทางให้กับคนในองค์กรได้รู้สึกมั่นใจด้วย อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม สิ่งที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ก็คือให้เราทำหน้าที่ในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายนั้นให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นผู้ตามก็เป็นผู้ตามที่ดีที่เชื่อฟังหัวหน้างาน ถ้าเป็นผู้นำก็ต้องนำให้ดีนำให้อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ให้เป็นที่นับหน้าถือตาหรือเป็นที่ไว้ใจได้ของผู้ตามด้วย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้งานต่างๆในองค์กรของเราจะเกิดผลที่ดีนะคะ เพื่อนๆได้ข้อคิดอะไรดีๆ ก็สามารถที่จะแบ่งปันมาได้นะคะ ในการแสดงความคิดเห็น ถ้าชอบแนวทางการศึกษาร่วมกันแบบนี้ก็กดถูกใจได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบ่งปันพระพรหรือประโยชน์จากการได้รับฟังเรื่องราวดีๆ ในการอ่านพระคำของพระเจ้าร่วมกันนี้ให้กับคนอื่นต่อไปเพื่อจะสามารถเป็นกำลังใจหรือเป็นประโยชน์ต่อไปให้กับคนที่ได้เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถส่งต่อได้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้กำลังใจกันก็สามารถกดติดตามหรือกดถูกใจได้นะคะ วันนี้ขนุนและชโลมใจลาไปก่อน พบกันใหม่กับคลิปหน้าว่ามีข้อความดีๆอะไรจากพระเจ้าที่จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีก วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ